ขั้นตอนที่หนึ่งพิมพ์มาใน Google ว่า Forge แล้วก็เลือกเวอร์ชัน Minecraft ที่เราต้องการ เสร็จแล้วกด Installer แล้วก็กด Skip แล้วกดเปิดไฟล์ที่เราได้ดาวน์โหลดมา เสร็จแล้วกดโอเค ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเราเข้ามาใน Minecraft กดเลือกเวอร์ชัน แล้วก็เลื่อนหาคำว่า Forge แล้วกด Play เข้ามาในเกม Minecraft ก็จะเห็นคำว่า Mod ขึ้นมาตรงหน้าเริ่มเกม กดเข้าไปแล้วกด Open Mod Folder และให้เราทำการลากไฟล์ mod ที่เราได้ดาวน์โหลดมาเข้าไปในไฟล์ที่เราเปิดเมื่อกี้